โอ้ยลุยน้ำไปเลยลุยน้ำไปเลย ปลาบึกตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ปลาบึกตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ยจะได้ซื้ออะไรบ้างเนี่ย ฝนตกฝนตก หมูสะเต๊ะเรา คลุมผ้าหมดแล้ว นี่ ต้มแซ่บ ใช่คะ
ไม้ละ6 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไก่หมดเลยเหรอคะ
มีไก่กับหมูค่ะพี่
ราคาเท่ากัน เอาให้10ไม้นะเป็นหมู ฝนตกค่ะ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าตลาดนัดนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ตอนนี้ยืนอยู่หน้า วัดพระสมุทรเจดีย์ค่ะ ใกล้กันคือโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์นะคะ วันนี้เรามาที่ตลาด ท่าเรือ จะมีอังคารกับศุกร์2 วัน ฝนตกเนาะ ซื้ออะไรก็ลำบาก ของขายเยอะเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันศุกร์ของขายเยอะกว่าวันอังคารนะคะ ฝนตกฝนตก ซื้ออะไรไม่ค่อยได้ ข้าวโพดข้าวโพด ปลาทู ปลาทูปลาทู โอ้ยลุยน้ำไปเลยลุยน้ำไปเลย ปลาบึกตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ปลาบึกตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ยจะได้ซื้ออะไรบ้างเนี่ย ฝนตกฝนตก หมูสะเต๊ะเรา คลุมผ้าหมดแล้ว นี่ ต้มแซ่บ โอ้หมูทอดกรอบ ขาหมูขาเบ้อเร่อเลย เอาอะไรรีบบอกนะ ฝนตกแบบนี้ไม่อยากวนหลายรอบ มีร้านอาหารใต้ แกงมัสมั่นน่ากินมาก ไหนคะ
ไม้ละ6 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไก่หมดเลยเหรอคะ
มีไก่กับหมูค่ะพี่
ราคาเท่ากัน เอาให้10ไม้นะเป็นหมู หลบฝนอยู่เนี่ย ข้างในท่าเรือเนี่ย <laughs> จะออกมาหลายรอบแล้วไม่กล้าออกมา เอาไส้กรอก หนังไก่
เลือกใส่ถ้วยได้เลยค่ะ
วางเลยค่ะวางเลย
ตรงที่30 บาทครับ
95ครับ ทองครับ ตังทองตังทอง เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ฝนหยุดก็เดินกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็เลิกงานนะคะ คนก็เดินกันเต็มเลยค่ะ ตลาดนัดมีของขายเยอะมากๆ
น้ำปลาหวานไหมคะเป็นรสทรงเครื่องก็มีนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าร้านใดนะคะ ยังไม่ต่อตั๋วต่อไฟเชิญเลยนะคะ วันศุกร์นะคะวันนี้
ดูก่อนได้นะครับ
แล้วก็เอาไก่กระเทียมไปก่อน
ข้าวหมกกับข้าวคลุกกะปิไง มันเป็นยำ
สั่งได้นะคะ มันจะบอกแต่แค่หน้าร้านเลยนะจ๊ะ สั่งได้ค่ะหางหมู60 70 80เลยแม่แวะดูแวะเลือกก่อนได้เลยค่ะ
ถ่ายได้เลยนะลูกค้าถ่ายได้เลยตามสบายเลยจ้ะ
เอาหนึ่ง20หนึ่งห่อ
5 บาทเลย
เลือกได้เลยจ้า
นะครับยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับทางขอจองขายจังเลยนะครับส่วนตั๋วที่ซื้อไปแล้วนะครับที่ซื้อไปรายเดือนนะครับถ่ายรูปไปก็ได้นะครับ ส่วนขาจรนะครับตั๋วนะครับต้องเก็บไว้ตั๋วทุกครั้งนะครับถ้าไม่มีต้องซื้อใหม่นะครับตั๋วนะครับ
แกบอกว่า 5 บาทร้อนๆเลยจ้า โล200ดีนะไม่ซื้อเจ้านู้นก่อน
เจ้านั้นเขาไม่ขายแล้ว
นะ เขาไม่ขายแล้วไง ก็เลยแบบมาฟาร์ม
สเต็กสั่งได้นะครับ
ก่อนได้ค่ะ
เนื้อในหนังกระดูกไขข้อ มีกระจายซึ่งกันเป็นคำสิ่ง
กล่องละ50
อันนั้นมีหัวละ
นึ่งเลย